วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการกดเซตค่าพารามิเตอร์นะครับ แล้วก็ตั้งค่า RDC นะครับเราก็จะมาดูที่สัญลักษณ์ไฟ LED ที่หน้าจอนะครับ ก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน 9 สัญลักษณ์นะครับ จะมี COM 1นะครับ COM 2นะครับ unload นะครับ alarm ย้อนหลังนะครับ เบื้องต้นเราจะกดดูที่เซนเซอร์ก่อนนะครับวิธีการกดดูเซนเซอร์คือกดลูกศรขึ้น 1 ครั้งนะครับ อาจจะขึ้น P1P นะครับ P1P ก็คือ Pressure Transducer นะครับ สวัสดีครับ ผมชื่อสรินันท์พุ่มพวงนะครับ เป็นวิศวกรของทางแสงชัยนะครับวันนี้เราอยู่กันที่โกดังศาลายานะครับ เป็นห้องทดสอบที่เราเอาไว้ใช้ทดสอบระบบปรับอากาศและระบบทำความเย็นของทางแสงชัยนะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการกดเซตค่าพารามิเตอร์นะครับ แล้วก็ตั้งค่า RDC นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่หน้าจอ controller กันเลยนะครับก็คือหลักๆที่หน้าจอ controller ครับจะมีทั้งหมด 6 ปุ่มนะครับ เราจะใช้ทั้งหมดแค่ 4 ปุ่มนะครับ เพราะว่าอีก 2 ปุ่มเนี่ยมันจะเอาไว้ใช้สำหรับ evap คอยเย็นด้วยนะครับ แต่ในกรณีที่ของเราที่เราใช้กับ CDU Copeland เนี่ยเราจะใช้คุมเฉพาะคอยร้อนเท่านั้นนะครับ เราจะไม่ได้ใช้คุมคอยเย็นด้วยนะครับ ก็เลยจะใช้ได้แค่ 4 ปุ่มนะครับ ส่วนอีก 2 ปุ่มเนี่ยจะเป็นปุ่ม Start กับปุ่ม Manual Defrost นะครับ จะใช้สำหรับคอยเย็นนั่นเองนะครับ ปุ่มแรกนะครับ ปุ่มเซตนะครับสำหรับ CDU ชุด CDU ที่เป็น CDU ZXD เท่านั้นนะครับ หรือว่าเป็นตัวดิจิตอลหรือทางอินเวอร์เตอร์ของทางแสงชัยเนี่ยจะสามารถตั้ง set point ได้นะครับ แล้วก็จะเอา pressure ด้าน suction เนี่ยไป convert นะครับเป็นอุณหภูมิ evap temp มาคำนวณการตัดต่อของคอมเพรสเซอร์อีกหนึ่งทีนะครับ ส่วนปุ่มลูกศรขึ้นกับลงเอาไว้แก้ไขค่าพารามิเตอร์ภายในนะครับ แล้วสังเกตด้านในจะมีรูปปุ่มตัวหนังสือด้วย รูปสมุดหนังสือเนี่ยจะเอาไว้ใช้สำหรับดู alarm ย้อนหลังที่เกิดขึ้นนะครับ ว่าเกิดขึ้นอะไรบ้างในระบบครับ ถัดจากการที่ปุ่มกดไปแล้วนะครับเราก็จะมาดูที่สัญลักษณ์ไฟ LED ที่หน้าจอนะครับ ก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน 9 สัญลักษณ์นะครับ จะมี COM 1นะครับ COM 2นะครับ unload นะครับ alarm ย้อนหลังนะครับ การตั้งค่าเข้าพารามิเตอร์นะครับ default นะครับ ส่วนรายละเอียดเนี่ยจะเป็นดังนี้นะครับก็คือ COM 1เนี่ยเราจะใช้สำหรับ CDU นะครับ ZX ZXD นะครับ2แรงถึง 9 แรงนะครับ ส่วน COM 2เนี่ยจะเป็นโมเดล CDU ของ Copeland เหมือนกันนะครับ แต่จะเป็นอีกโมเดลหนึ่งละ จะเป็น COM Large CDU ซึ่งมี COM 2 ลูกนะครับในชุด Condensing นะครับ ส่วนฟังก์ชัน Unload เนี่ยก็จะมีเฉพาะในคอมดิจิตอลเท่านั้นนะครับ ส่วนฟังก์ชัน Defrost นะครับ ก็จะมีเฉพาะนะครับกับฟังก์ชันทำความเย็นนะครับ จะมีเฉพาะในคอยล์เย็นที่อยู่ในต่างประเทศเท่านั้นนะครับ ในประเทศไทยเนี่ยเราไม่ได้นำมาใช้กับ control ตัวนี้นะครับ เราก็จะมีปุ่มและมีสัญลักษณ์แจ้งเตือนนะครับ เป็นสีแดงนะครับ1ปุ่มนะครับ เป็นแจ้งเตือน alarm ณขณะนั้นที่เกิดขึ้นนะครับถ้าพี่ๆท่านไหนยังฟังไม่เข้าใจเดี๋ยวผมจะมีอินโฟกราฟิกขึ้นทางด้านขวานะครับ เรามาสาธิตนะครับวิธีการทำงานนะครับของ CoreSense นะครับที่พี่ๆช่างทุกคนนะครับจะต้องกดดูแล้วว่าถ้าเกิดการแก้ไขปัญหาหรือว่าเกิด alarm ย้อนหลังเนี่ยอาจจะต้องมานั่งกดที่ controller ดูแล้วนะครับวิธีการกดนะครับก็คือเบื้องต้นเราจะกดดูที่เซนเซอร์ก่อนนะครับวิธีการกดดูเซนเซอร์คือกดลูกศรขึ้น 1 ครั้งนะครับ อาจจะขึ้น P1P นะครับ P1P ก็คือ Pressure Transducer นะครับสำหรับ CDU ที่ชุดจะเป็นชุด ZX กับ ZXL เนี่ยจะไม่มี pressure transducer นะครับ ก็จะเป็น NOP นะครับ ก็คือ probe เนี่ยไม่ได้เปิดการใช้งานนะครับส่วนเซนเซอร์ที่2นะครับจะเป็นค่า P2T นะครับ ก็คือ condensing temp นะครับ ส่วน P2P นะครับอาจจะใช้สำหรับด้าน high นะครับสำหรับ CDU large CDU ที่เป็น CDU ชุด tandem นะครับสำหรับ 2 ลูกเนี่ยจะมี pressure trans ด้าน high ด้วยนะครับ จะอยู่ในค่า P2P นะครับส่วน P3T นะครับจะเป็น discharge temp ของ COM 1นะครับ P4T นะครับจะมีเฉพาะ ZXL เท่านั้นนะครับจะเป็นเซนเซอร์ vapor in นะครับส่วน P5T นะครับจะเป็นเซนเซอร์ vapor out นะครับมีเฉพาะใน ZXL เหมือนกันนะครับแล้วก็ P6T เป็น ambient temp ก็คืออุณหภูมิภายนอกนะครับในชุด condensing temp เนี่ย ในชุด condensing เนี่ยจะมี เซนเซอร์ ambient temp จับอยู่ด้านนอกด้วยนะครับแล้วก็จะมีเซนเซอร์ TU1 นะครับที่สามารถดูแรงดันนะครับ380 โวลต์นะครับได้ด้วยนะครับ TU1 นะครับ TU2 TU3 นะครับจะเป็น โวลต์ทั้งหมดนะครับ ส่วน TA1 นะครับกับ TA2 เนี่ยจะเป็นแอมป์นะครับก็เป็นกระแสณขณะที่คอมเพรสเซอร์ทำงานอยู่นั่นเองครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการทำงานเบื้องต้นครับของชุด CoreSense นะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่มีคำถามเกี่ยวกับ Copeland นะครับหรือคอมเพรสเซอร์หรือว่าตัวสิน product ของ Copeland ทั้งหมดนะครับ สอบถามมาได้ใน SangchAI GROUP ทางข้อมูลด้านล่างได้เลยนะครับ